ข่าวด่วนนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง มีรายชื่อ ในการเข้าชิงรางวัลดาวเมขลาประจำปี สองห้าหกแปด ลูกทุ่งวัฒนธรรมของ ชมสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะ อันนี้มีรายชื่อนะ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ของเล็บอ้วนชวนคุยไปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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 เขาบอกห้ามหัวเราะเอาหน่อยนะ <laughs> โอ้ย อดไม่ได้เพราะลุงชอบหัวเราะมันมีความสุขอะไรประมาณนี้เนาะขอขออนุญาตเนาะ ก็ อันนี้เป็น ข้อมูลที่เผยแพร่ใน ช่องบ้านฮักของน้องนะ ลุงเข้าไปดูก็ อ๋ออ่ามีมี ข้อมูลความเป็นจริงเยอะเลยนะครับ คือสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะ จัด รายการนะครับ เขาเรียกประกวด ประกาศรายชื่อประกาศรายนามผู้ ศิลปิน และคณะเข้าชิงรางวัลดาวเมขลาประจำปี สองห้าหกแปด วงเล็บเขาเรียกอะไรนะในไอ้นั่นวงเล็บว่า ลูกทุ่งวัฒนธรรมไทย สุดยอดสุดยอดสมาคม ผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนี่ตั้งมาตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดนู่นนะครับ ก็ได้เอ่อเป็นเป็นสมาคมที่ตั้งมานานแล้วก็เคยจัดงานรางวัล พระราชทานพระสุรัตสวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทอง สารพัดรางวัลที่ได้รับนะ จนปีหกแปดเนี่ยภายใต้โครงการ สายสารสายใยไทย ผู้สร้างผู้ให้สู่ผู้รับ ทำดีแทนคุณแผ่นดินนะฮะ วัตถุประสงค์เพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อยกย่องเชิดชูศิลปินดารานักแสดงอันนี้อันนี้นะครับแล้วทำให้เกิดความภาคภูมิใจก็ โดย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  กำหนดจัด งานมอบรางวัลนะครับในวันอาทิตย์ที่สาม สิงหาสองห้าหกแปดเวลา สิบหกถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ น ณ ห้องประชุมใหญ่ กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระรามที่หกเขตพญาไทกรุงเทพนะครับ โดยประกาศรายชื่อ คณะหมอรำ แล้วก็ เดี๋ยวนะมีคณะหมอรำมี สาขาหมอรำ ชาย มหาชนแห่งปีสาขาหมอรำหญิงมหาชนแห่งปี คณะลิเกอะไรเงี้ยเดี๋ยวลุงเล่าเพิ่มเติมให้ฟังเนาะว่าลูกสาวอยู่ในประเภทไหนแล้วก็มีคู่ มีคนมีรายชื่อแข่งกับลูกสาวกี่คนนะ ก็ฝากไว้ว่า ดูแลสายตาตัวเองนะครับเนี่ยเนี่ยใช้แว่นตามท้องตลาดนี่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 มันจะไม่มีตัวกรองแสงมันจะทำให้แสบตา น้ำตาไหลเพราะว่ามันเป็นเลนส์พลาสติก นะขาก็แข็งแข็งเป็นเป็นพลาสติกนะครับความทนทานก็หาไม่ได้ เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้เลยนี่นี่ที่มีตัวกรองแสงสี กรองแสงดีๆแบบนี้นะครับช่วยลดแสงใสแจ๋วนะใสแจ๋ว คุณภาพขับแก้วขับแก้วนะใสแจ๋ว นะเปลี่ยนเลยเนี่ยเนี่ยลูกลูกสายดูเนี่ยเห็นไหม อันนี้ไม่มีพลิกยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่มีอ่ะอันนี้มันมีเห็นไหม มีตัวกรองแสงอย่างดีเลยเปลี่ยนเลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเปลี่ยนได้ที่นี่ครับหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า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  เอามาคุยกันต่อนะฮะเรื่อง รางวัลดาวเมขลาของสมาคม ผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ประกาศเมื่อ วานเนี้ยที่เห็นนะครับลองเข้าไปดูในใน มีทั้งหมดแปดสาขาที่ที่จะให้รางวัลนะ สาขาแรกคือคณะหมอรำ ยอดนิยมแห่งปีก็มีเข้าประกวดทั้งหมด หกคณะนะ มีคณะหมอลำใจเกินร้อยหมอลำเสียงวิหก คณะหมอลำบันเทิงปฐมบันเทิงศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงโตเกียวมิวสิกแล้วก็ระเบียบวาทศิลป์ที่ที่มีรายชื่อเข้าไปนะครับ ส่วน สาขาหมอรำชายแห่งปีนะครับ ก็มีคนที่มีรายชื่อทั้งหมด ห้าคนนะครับ <coughs> คนแรกก็คือบอยสิริชัยคนที่สองนกพงศกร คนที่สามท็อปนรากรนะคนที่สี่เต้าหยอง แล้วคนที่ห้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้คือสาขา หมอรำชายยอดนิยมแห่งปีไอ้มหาชนแห่งปีนะครับ ส่วนสาขาหมอลำหมอลำหญิงมหาชนแห่งปี มีรายชื่อสามคนเท่านั้นนะสามคน คนแรกก็คืออาอายสกุลพรนะครับ คนที่สองน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนที่สามยูกิเพ็ญผกา อันนี้คือสาขาหมอลำหญิงมหาชนแห่งปีลูกสาวติดในสาขานี้นะครับในสาขานี้ของสมาคมผู้สื่อข่าว บันเทิงแห่งประเทศไทยนะ แล้วก็มี สาขาคณะลิเกยอดนิยมแห่งปี ก็มีลิเก สี่คณะนะครับมีคณะ ลุ่งฟ้ากฤษ กฤษดาบารมีคณะสอนลักษณ์เพชรวิเชียรสอนรามน้ำเพชรคณะ พรเทพพรทวี แล้วก็มีสาขาลิเก ชาย มหาชนแห่งปีสาขาลิเกหญิงมหาชนแห่งปี ลิเกชายก็มีเราไม่ค่อยรู้นะก็เอาลิเกหญิงแล้วกันที่รู้ก็คือมีนุ่นเนตรชนกนะเพชรวิเชียร ที่ที่มีชื่อแล้วก็เนตร ประกายเพชรนะบลูรุ่งจรัสอันนี้เราไม่ค่อยรู้ปอยลูกท่าเรือ นี่คือสิ่งที่ น้อง มีรายชื่อเข้าไป คัดเลือกเพื่อที่จะไปชิงรางวัล ดาวเมขลาประจำปีสองห้าหกแปด ลูกทุ่งวัฒนธรรมไทยนะครับลูกทุ่งวัฒนธรรมไทย ซึ่งอันเนี้ยคงจะไม่มีการโหวตโน่นนี่นั่นอยู่ที่กรรมการตัดสินเลยว่าอะไรเป็นอย่างไรโดยดูข้อมูลจาก ในโซเชียลข้อมูลจากข้อเท็จจริง ต่างๆเอามารวบรวมนะปีที่แล้วก็มีงานแบบนี้ละของของชมรมนี้อันนี้ทำให้เรารู้ว่าสบายใจได้พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเสียเงินโหวตไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นเป็นรางวัลให้สำหรับ คนที่ทำความดีแทนคุณแผ่นดินนะ ยกย่องเชิดชูศิลปิน ดารานักแสดงแล้วก็ ที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมลูกทุ่งไทยแขนงต่างๆเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ศิลปินดารานักแสดง มีความภูมิใจ ในค่านิยมและวัฒนธรรมไทยนะ นำพาสังคมไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นี่คือจุดประสงค์ของ อ สมาคม นี้ที่จัดมอบรางวัลนี้สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย สุดยอด ลูกสาวมีชื่อหนึ่งในสามคนก็มี น้องอาอายน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องยูกิสามคนที่มีชื่อก็ลองดูว่าวันที่ ประกาศผลที่สามสิงหานะ ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ เขต ในซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระรามหกนะครับส่วนลูกจะได้มาหรือไม่มาอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ๆก็คือมีชื่ออย่างนี้ก็น่าภูมิใจแทนลูกสาวเนาะสุดยอดเนาะ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละแล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>